พี่น้องจ๋า มาเจอเห็ดเหลืองอีกแล้วค่ะ ดูเขามาซ่อนนะคะ <laughs> ซ่อนใต้กิ่งไม้นะคะ ดูนะคะถ้าไม่สังเกตก็ไม่เจอนะคะเนี่ยเนี่ย ถ้าไม่สังเกตก็ไม่เจอนะคะเนี่ย และเนี่ยด้วยค่ะ นั่น ตรงโน้นค่ะ เกือบไม่เจอนะคะเมื่อกี้ ถ้าไม่ได้สังเกตนะคะเดี๋ยวเรามาเก็บเห็ดกันนะ เก็บเห็ดกันค่ะ ดอกใหญ่ด้วยนะเนี่ย เอากิ่งไม้ออกก่อน กิ่งไม้ออกก่อน ดอกใหญ่ใหญ่จ้ะ นี่ อวบด้วยค่ะทุกคน ดูดูดู ทั้งอวบทั้งยาวด้วยค่ะ เนี่ย <laughs> สะออนมากเลยอ่ะ อุ้ย <laughs> หักน้อยหนึ่งอ่ะกองตรงนี้ก่อน กองไว้ตรงนี้ก่อน ต้องมานั่งเขี่ยค่ะ มองไม่เห็นค่ะ นี่ ดูขาสิคะดูเวลาดึง ขายาวมากเลยค่ะอวบด้วย อืม สวยมากเลยค่ะขาวจั๊วเลยขา นี่ ไปแหวกอีกค่ะแหวกอีก แหวกตรงนี้จ้ะ อุ้ยหักแล้ว ดูหักแล้ว พากันมุดอยู่อะค่ะ อุ้ยต้องงัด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 โอ้ยหัก หัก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 เสียดายเสียดายเสียดาย เนี่ยหักน้อยหนึ่งค่ะเป็นไรหรอก เอาไปแกงได้ เก็บอันต่อไป อันต่อไปดอกต่อไปจ้ะ อุ้ยขาอวบมากเลยค่ะทุกคน ดูดูดูขา ดูขาอวบมากเลยค่อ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 ยดึงค่อยค่อยดึงนี่ดูขาค่ะดูขา ขาเห็ดนะคะใหญ่ๆเลยนี่ ทั้งใหญ่ทั้งยาวเลยจ้ะทั้งใหญ่ทั้งยาว อ่ะงัดงัดตรงนี้ต่อ ติดกันค่ะติดกันอยู่ นี่ อุ้ยดูขาดูขา อย่างงามเลยค่ะ เนี่ยเคลียร์อีกเคลียร์อีก นี่ ดึงปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ด ปึ๊ดปึ๊ด ว้าวขายาวมากเลยอะ อย่างยาวเลยค่ะทุกคน นี่ดูเจ้าตัวเล็กสิ นี่ขาเขาก็ยาวเหมือนกันค่ะ นี่ <laughs> แค่นี้ก็ซุปอร่อยเด้เนี่ย ซุปอย่างแซ่บเลยค่ะ เนี่ยขาอวบด้วยค่ะสะออนมากเลยค่ะเนี่ย เอาไปซุปค่ะ อย่างแซ่บเลย <laughs> สะออนมากเลยค่ะพี่น้องดูขาดูขา ทั้งใหญ่ทั้งยาวเลยนะคะเนี่ยทั้งใหญ่ทั้งยาว อย่างแซ่บค่ะ